สองพันยี่สิบห้า Panzer Phantom มาถึงแล้วและกำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์ด้วยดีไซน์อันดุดัน ภายในสุดล้ำและสมรรถนะที่ผสานพลังกับความแม่นยำตั้งแต่แรกเห็น Phantom ทำให้ต้องหันมามองทันทีภายนอกออกแบบมาเฉียบคมโฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งด้วยเส้นสายที่ยาวและเตี้ยให้ความรู้สึกทรงพลังบนท้องถนน กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมลวดลายตาข่ายกว้างประกบด้วยไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่ยาวไปถึงซุ้มล้อ ตัวรถมีเส้นสายที่สะอาดแต่ทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มความกว้างทำให้ดูทันสมัยทั้งกลางวันและกลางคืน งานออกแบบทุกจุดไม่ได้มีแค่ความสวย แต่ยังช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่เลานอหรูที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหุ้มด้วยหนังแท้และอัลกันตาราตกแต่งด้วยโลหะขัดเงามอบทั้งความสบายและความหรูหราแผงหน้าปัดโดดเด่นด้วยหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่รวมทั้งชุดมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในเดียวกัน ระบบ Panzer โอ เอส ใหม่ทำงานได้รวดเร็วและลื่นไหล รองรับการอัปเดตออนไลน์ตลอดเวลา แสงไฟ ambient รอบห้องโดยสารสามารถปรับสีได้ตามใจชอบ เบาะนั่งรองรับการระบายอากาศและมีระบบนวด เหมาะกับการเดินทางไกลพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มขึ้น ให้ความกว้างขวางกว่าเดิมระบบเสียงที่พัฒนาร่วมกับแบรนด์ชั้นนำ ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอเพิ่มอรรถรสทุกการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Phantom สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์ วี หก Turbocharged ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าไปจนถึงรุ่นท็อป วี แปด Twin Turbo ที่รีดกำลังเกิน หกร้อย แรงม้าอัตราเร่งทันใจรุ่นสูงสุดสามารถเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีช่วงล่างปรับอัตโนมัติช่วยให้การควบคุมคมกริบ อ่านสภาพถนนและปรับตามแบบเรียลไทม์ ถึงแม้จะมีพลังมหาศาลแต่ก็ยังมีระบบไฮบริดเสริมที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับได้หลายแบบ ทั้งโหมดสบายสำหรับเดินทาง หรือโหมดสปอร์ตสำหรับการขับขี่เร้าใจ ราคาเริ่มต้นประมาณ สองจุดหก ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐาน และไต่ขึ้นไปกว่า สามจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกฟังก์ชัน Panzer Phantom สองพันยี่สิบห้า คือรถที่รวมดีไซน์เทคโนโลยีและความเร้าใจในการขับขี่ไว้ในคันเดียว เหมาะกับคนที่ต้องการทุกสิ่งอย่างในรถหรูคันเดียว ขีดขีดขีด